สวัสดีครับก็มาพบมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการให้ทัศนวิเคราะห์จารย์นะครับพร้อมกับราคาเรท นะครับมวยไทยเจ็ดสีล่วงหน้านะครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นะครับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ไปดูคู่มวย นะครับตามใบรายการก่อนเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสาย ซี นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวุฒิกรนะครับสวนน้ำคีรีนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์พบกับทางด้านเพชรประการนะครับสอสละชีพนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับคู่ที่สองนะครับก็ยังคงเป็นมวยรอบปูนเสือนะครับสายดี นะครับครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำผล นะครับ พบกับทางด้านเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับคู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับส่วนคู่ที่สามนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้าน มังกรทองศิษย์นายกตพี่พงศ์ นะครับพบกับทางด้านวินนะครับมรัตนบัณฑิตคู่นี้ชกกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับ ส่วนคู่เอกประจำรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับพบกับทางด้านกิ่งซางเล็กนะครับต่อหลักสองคู่นี้ต่อยกันในเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อย สามสิบห้าปอนด์นะครับ ครับคู่แรกเปิดหัวของรายการนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านวุฒิกร นะครับสวนน้ำทานคีรีนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับพบกับทางด้านเพิงพระการ นะครับสอสละชีพนะครับหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับมาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านเจ้าวุฒิกร ก่อนเลยนะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนทางด้านจิ๊บจ๊อบนะครับเพชรน้องจิก นับที่หาดใหญ่มีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าช้างมงคล นะครับหลังพระจันทร์เกลลี่นะครับที่หาดใหญ่ฟอร์มล่าสุดนะครับก็ แพ้คะแนนทางด้านเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับที่ช่องเจ็ดสีวันนั้นก็ต่อยเป็นต่อนะครับก็ ราคาก็ประมาณเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับแต่ว่าออกทรงตั้งรับไปมากเกินไปนะครับวันนั้นก็กรรมการก็ชูสวน ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเพิงพระการสอสระชีพ นะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สามทางด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวัง นับที่เวทีมวยราชดำเนินมีแพ้คะแนนทางด้านเดช สุพรรณนุ้ยศรีมุมเมือง นะครับที่ราชดำเนิน นะครับ วุฒิกรนะครับสวนน้ำทานคีรี นะครับหรือว่าวุฒิกร นะครับปอเพชรศิรินะครับเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบหกปีนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร นะครับก็เป็นมวยจังหวะนะครับตั้งรับจากทางเก่งนะครับประเภทดักเตะดักต่อย นะครับแข้งขวาออกได้แม่นยำนะครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับอาวุธมวยนะครับหลากหลายเหลี่ยมตัวดีนะครับไฟแรกโชคดีน่าติดตามนะครับชื่อเสียงนะครับกระดูกการผ่านมวย นะครับดูดีกว่า นะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเพิงพระการสอสละชีพ หรือว่าเพิงพระการบูมเดชเซียน นะครับเป็นเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดปีนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร นะครับเป็นมวยจังหวะนะครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับ วงในนะครับมีลูกไล่แขนกดแขน นะครับเหลี่ยมศอกดีนะครับพลิกเก่งเก่งนะครับเป็นมวย ประเภทนะครับปวดใจปลายแรงนะครับ แต่ว่าชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวยนะครับวันนี้ดูเป็นรอง นะครับราคาเลทเปิดอยู่ที่ทางด้านวุฒิกรนะครับสวนน้ำทานคีรี นะครับเป็นต่อ สิบเอ็ดต่อแปด นะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับผมยังชื่นชอบไปที่ทางด้านวุฒิกร นะครับสวนน้ำทานคีรีนะครับได้เปรียบเรื่องชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวย นะครับชกกลางวันนะครับดูดีกว่านะครับวันนี้ชอบไปที่วุฒิกร นะครับสวนน้ำทานคีรีนะครับคู่แรกเปิดหัวของรายการนะครับ คู่ที่สองของรายการนะครับก็เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนะครับสายซี นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับพบกับทางด้านเกาะเต่าเพชรสมนึก นะครับทางด้านไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับสามฟอร์มก็มีชนะน็อกยกที่สี่ทางด้านณรงค์เดชทรงเดชรถบ้านนะครับที่ช่องเจ็ดสีมีชนะน็อกยกที่สาม นะครับทางด้านณรงค์เดชทรงเดชรถบ้าน นะครับที่ช่องเจ็ดสี นะครับมีชนะน็อกยกที่สองทางด้านยอดมนุษย์นะครับนายกเอท่าสารา นะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเกาะเต่าเพชรสมนึก นะครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยกที่สี่ทางด้านพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับมีชนะคะแนนทางด้านไม้สร้างคำ สอยิ่งเจริญการช่างนะครับฟอร์มล่าสุด นะครับก็ชนะคะแนนทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรี นะครับวันที่สิบเจ็ดเดือนตุลาคมนะครับ ที่ช่องเจ็ดสีนะครับ ทางด้านเจ้าไฟพิฆาตนะครับ ศิษย์หลวงพี่น้ำฝนหรือว่าไฟพิฆาตอันสุขุมวิท นะครับอายุสิบแปดปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับก็เป็นมวยฟอร์มสด นะครับ สถิตินะครับสิบฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้แค่ไฟเดียว นะครับเป็นมวยประเภทอาวุธหนักนะครับเตะหนักต่อยแรง นะครับมีรูปร่างดีนะครับเป็นมวยประเภท มวยหมัดมวยศอกนะครับออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเกาะเต่าเพชรสมนึกหรือว่าเจ้าเกาะเต่ากอเกมท่าไขนะครับ เป็นเด็กหนุ่มอายุสิบเจ็ดปี นะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร นะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสมนึก นะครับก็เป็นมวยตัวเต็งนะครับในสายนี้นะครับ เป็นมวยประเภทเตะหนักต่อยแรงเช่นเดียวกันนะครับเป็นมวยเตี้ยล่ำนะครับอาวุธหนักเตะหนักต่อยแรง หัวจิตหัวใจดีนะครับธาตุทรหดดีนะครับการยืนระยะมั่นคงนะครับ สามฟอร์มหลังนี่นะครับก็มีชนะ น็อกสองครั้งนะครับและก็มีชนะคะแนนสองครั้งนะครับคู่นี้นะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าเกาะเต่า นะครับเป็นต่อสามต่อสองนะครับผมมองว่าราคานี้นะครับแพงไปนะครับผมออกรองไปที่ทางด้านเจ้า ไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับก็มวยฟอร์มสด นะครับด้วยกันทั้งคู่นะครับต้นๆนะครับจังหวะหลักเหลี่ยม นะครับฝีมือมวยสมองมวยนะครับก็อยู่ที่ทางด้านเจ้าไฟพิฆาต นะครับเกาะเต่านะครับการยืนระยะแรงปลายมั่นคงกว่านะครับต้นๆนะครับออกรองไปที่ไฟพิฆาตหลวงพี่น้ำฝนได้นะครับก็คู่นี้ออกรองนะครับออกรองไปที่ไฟพิฆาตศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับ เดินทางมาถึงคู่ที่สามนะครับก็เป็นรองคู่เอกประจำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรทองนะครับศิษย์นายกทวีพงศ์ พบกับทางด้านวินมาครับมรัตนบัณฑิตหรือว่าเพชรอัศวินศิษย์สารวัตรเสือนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับมาดูที่มุมแดงก่อนเลยครับมังกรทองศิษย์นายกทวีพงศ์ นะครับสามฟอร์มหลังก็มีแพ้คะแนนทางด้านเจ้าวินมรัตนบัณฑิต นะครับที่ช่องเจ็ดสีนะครับมีชนะคะแนนทางด้านงาเทาปวราลักษณ์ นะครับมี ชนะคะแนนทางด้านพรเสน่ห์นะครับสภูมิพัฒน์ นะครับที่ช่องเจ็ดสีส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับวินมรัตนบัณฑิต นะครับ สามฟอร์มหลังนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านมังกรทองศิษย์นายกทวิตพงศ์ที่ช่องเจ็ดสีคู่ปรับในวันนี้นะครับมีแพ้นอกยกที่สามทางด้านแมกนัมเกียรติชัชนัน นะครับมีชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกต นะครับศิษย์นายกทวิตพงศ์ นะครับที่ช่องมวยดีทีสปอร์ตนะครับ คู่ที่สามนะครับทางด้านเจ้ามังกรทองศิษย์นายกทวิตพงศ์หรือว่ามังกรทองไดมอนด์เก้าแปด นะครับมังกรทองสัตว์วีรัมย์นะครับก็เป็นมวยตัวเดียวกันนะครับปีนี้อายุยี่สิบสามปีนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อม นะครับอยู่ที่ค่ายมวยราชามวยไทยนะครับก็เป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านก็ว่าได้นะครับก็เป็นมวยขวานะครับประเภท เดินหน้านะครับสัตว์แข้งแทงเข่านะครับอาศัยลูก หลักลูกเหลี่ยมนะครับวงในมีลูกตั้งแขน ฟันศอกนะครับสวนเก่าเกมนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับวินมรัตนบัณฑิตหรือว่า เพชรอัศวินครับศิษย์สารวัตรเสือ นะครับปีนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร นะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย เอฟ เอ Group นะครับก็เป็นมวยประเภทฝีมือนะครับครบเครื่องนะครับวงในมีลูกไล่แขนกดแขนมีหมัดมีศอกเสริม นะครับอาวุธรุนแรงนะครับเน้น นะครับวงในนะครับ คู่ที่สามนะครับก็ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านมังกรทองนะครับศิษย์นายกทวีพงศ์นะครับก็เป็นต่อในราคาสิบเอ็ดต่อแปด นะครับคู่นี้นะครับทางด้านเจ้ามังกรทองนะครับก็ซ้อมอยู่กับทางด้านทีมงานคนจัด นะครับได้เปรียบเรื่องบรรยากาศเสียงเชียร์สิ่งแวดล้อม นะครับวันชกก็ดูตัวดูเสือให้ดีนะครับเพราะว่ามังกรทองนะครับความเชื่อถือไม่ค่อยดี นะครับคู่นี้ นะครับราคาเรทเปิดที่มังกรทองเป็นต่อสิบเอ็ดต่อแปด นะครับผมมองว่าราคานี้ นะครับแพงไปนะครับผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านเจ้าวิน รัตนบัณฑิตนะครับวันนี้เคยชนะมานะครับวันนี้ผมดูแล้วนะครับราคาเรทเป็นต่อสิบเอ็ดต่อแปดนี่นะครับมองว่าแพงไป นะครับวันนี้ผู้ขี้สูสีนะครับก็ ยังชอบมวยรองนะครับวันนี้มวยรองนะครับรองแล้วนะครับสามารถออกตัวซื้อขายแต่งตัวบางทุนกินสองข้างได้นะครับออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับวินมอรัตนบัณฑิตนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงคู่เอกประจำรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักรบ แฟร์เทคนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์นะครับพบกับทางด้านมุมน้ำเงิน นะครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ มาดูสามฟอร์มหลังของทางด้านมุมแดงก่อนเลยนะครับ สามฟอร์มหลังของทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับก็มี ชนะคะแนนทางด้านรุ่งแสงตะวันนะครับสภาราชนะครับที่เวทีมวยอตกสามนนทบุรีมีชนะคะแนนทางด้านรุ่งแสงตะวันสภาราชอีกครั้ง นะครับที่เวทีมวยลุมพินี ฟอร์มล่าสุดนะครับก็มาแพ้คะแนนทางด้านมาเทียสนะครับเซเว่นมวยไทยนะครับที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับกิ่งซางเล็ก ต่อหลักสองนะครับสามฟอร์มหลังก็มี ชนะน็อกยกที่สองทางด้านเพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่อ้อมน้อย นะครับมีชนะคะแนนทางด้านยอดกฤษดายุทธชลบุรี นะครับที่เวทีมวยโคราชสัญจรนะครับฟอร์มล่าสุดนะครับก็ไป ชนะคะแนนทางด้านเจ้าก้องธรณีสอสมหมาย นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพบมุมแดงนะครับนักรบแฟร์เทคนะครับหรือว่าเจ้าแก่นสวนศศิประภายิมนะครับแก่นสวนศิษย์หมอลำบัดเดิมนะครับปีนี้อายุยี่สิบสามปีนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร นะครับก็เป็นมวยรูปร่างสูงยาวนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับเป็นมวยประเภทฝีมือนะครับเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับมีหมัดมีศอกอันตรายนะครับ สภาพร่างกายนะครับช่วงหลังๆก็ มีชนะสองนะครับก็แพ้หนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองหรือว่าสิทธิพนมทองนะครับมังกรหยกต่อหมอศรีนะครับก็เป็นนักชกตัวเดียวกันนะครับปีนี้นะครับอายุยี่สิบปีนะครับส่วนสูงก็หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตร นะครับก็ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่ที่ค่ายมวย ดี เอ็น มวยไทยนะครับก็เป็น มวยประเภทจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ อาวุธได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับมีหมัดมีศอกเป็นทีเด็ดทีขาด นะครับ อาวุธนะครับเตะได้นะครับ หนักหน่วงรุนแรงนะครับวงในก็มีลูกไล่แขนกดแขนนะครับโดยเฉพาะลูกทีเด็ดทีขาดนะครับมีลูก นะครับศอกที่อันตรายนะครับเหลี่ยมมวยนะครับความเป็นมวยดีกว่านะครับคู่นี้นะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้ากิ่งซางเล็ก นะครับต่อหลักสองนะครับเป็นต่อสิบต่อเก้านะครับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์นะครับของผมคู่นี้ นะครับเข้าไปที่ทางด้านเจ้ากิ่งซางเล็กนะครับต่อหลักสองนะครับช่วงหลังๆนะครับก็สภาพร่างกายนะครับก็ดีวันดีคืนนะครับ สี่ห้าไฟหลังนะครับก็ยังไม่แพ้ใคร นะครับวันนี้เสียเปรียบรูปร่าง นะครับเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าได้กระดูกมวยนะครับได้ชื่อเสียงการผ่านมวยดีกว่า นะครับสภาพร่างกายที่ดีกว่านะครับต้นๆนะครับราคาเรทเปิดอยู่ที่สิบต่อเก้านะครับผมแนะนำให้เข้าก่อนเห็นตัวก่อนแน่นอนนะครับราคาน่าจะออกตัวไปก่อนหลายช่วงตัวนะครับคู่นี้ ชื่นชอบไปที่ทางด้านเจ้ากิ่งซางเล็กนะครับต่อหลักสองนะครับ ครับก็มาเช็คราคาเรทนะพร้อมกับมวยรักมวยชอบนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างทางด้านวุฒิกรนะครับสวนน้ำทันคีรีนะครับพบกับทางด้านเพิงพระการสอสลาชีพนะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้า วุฒิกรนะครับสวนน้ำทันคีรีนะครับเป็นต่อสิบเอ็ดต่อแปด นะครับคู่นี้ผมชื่นชอบไปที่ทางด้านเจ้าวุฒิกร นะครับสวนน้ำทันคีรีนะครับ คู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน นะครับพบกับทางด้านเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกนะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าเกาะเต่า เพชรสมนึกนะครับเป็นต่อสามต่อสองคู่นี้ผมออกรองนะครับออกรองไปที่ทางด้านเจ้าไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนนะครับต้นๆ นะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือมวย ไอ คิว มวยสมองมวย นะครับดูดีกว่า นะครับผมออกรองนะครับ คู่ที่สามครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมังกรทองสิทธิ์นายกทิพิพงศ์นะพบกับทางด้านวินมรัตนบัณฑิต นะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้ามังกรทองนะครับเป็นต่อสิบเอ็ดต่อแปดนะครับคู่นี้ผมออกรองไปที่ทางด้านเจ้าวินนะครับมรัตนบัณฑิต นะครับต้นๆฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับ ไอ คิว มวยสมองมวยดีกว่านะครับและก็เคยชนะมานะครับวันนี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่สิบเอ็ดต่อแปดนี่นะครับผมมองว่า น่าลงทุนลองไปอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่อีกประจำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านนักรบแฟร์เทคนะครับพบกับทางด้านกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับคู่นี้ราคาเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้า กิ่งซางเล็กนะครับเป็นต่อสิบต่อเก้า นะครับผมออกไปที่ทางด้านมุมน้ำเงินครับกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับผมมองว่าจังหวะหลักเหลี่ยม นะครับชื่อเสียงกระดูกการผ่านมวย นะครับ สภาพร่างกายนะครับดูดีกว่านะครับผมออกไปที่ทางด้านเจ้ากิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับราคานี้ต้นๆหน้าเข้าก่อนนะครับเข้าก่อนเห็นตัวก่อนแน่นอนนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและก็กดติดตาม นะครับก็ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับก็ขอบคุณนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจ นะครับซึ่งกันและกันนะครับก็ขอบคุณครับ